รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณรุ่งบ่ายคล้อยจวบสายัน มนุษย์อย่างเรามีชีวิตแค่เฉลี่ย สองหมื่นวันเราจึงกลับมาพร้อมอีซูซุหนึ่งคัน แล้วเตรียมพบกับเขากีรติเทพทันเราคือสลัดมันและ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการสลัดมันพันยั่งยืนครับกับผมอิกิระตะอกิรติครับ
สลัดสลัดมันสลัดสลัดมัน
วันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดสระแก้วครับผมพามาที่อำเภอตาพระยาครับผมอยู่ตรงบริเวณนี้ครับเราเรียกกันว่าลุลาอุ้ยละลุครับคุณผู้ชมครับ ละลุเนี่ยนะฮะเป็นภาษาเขมรแปลว่าทะลุ พื้นที่ในบริเวณนี้ฮะจะเป็นดินกรวดปนทรายนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีการยุบตัวลงสำหรับดินที่อ่อนและส่วนดินที่แข็งนี่ก็จะคงสภาพไว้เป็นแท่งแบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่คืออันซีนนี่คือความมหัศจรรย์ของประเทศไทย วันนี้ครับผมนัดแขกรับเชิญไว้ครับคุณผู้ชมครับอยากพาเข้ามาเที่ยวมากๆซึ่งวันนี้จะมีเรื่องราวแลกเปลี่ยนด้วยครับแต่ว่า แขกผมอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย อ๋ออ๋อเอ้าพี่ปงเน่งสวัสดีครับ
สวัสดี
ผมมีปัญหาครับพี่
ปัญหาอะไร
เออมันลงไม่ได้ อ๋องั้นเดี๋ยวผมลงไปก่อนนะ
ลงมาลงมาลงมา
เดี๋ยวผมแนะนำก่อนครับคุณผู้ชมครับนี่แขกรับเชิญแล้วครับคุณปงเหน่งเชิญยิ้มครับ
สวัสดีครับ
ผมอะเชิญพี่มาแล้วให้พี่อะเชิญเพื่อนมาคนหนึ่ง
อันนี้
เอาสวัสดีครับ
ไม่ใช่นี่ไง ข้างหลังนู่นน่ะเฮ้ย ฮัลโหลยู
ฮัลโหล what's up
มาทราบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า act ครับอย่าเพิ่ง act
อะไรครับ
คุณมาทำไมอีกรอบอะครับ
อ่ะทำไมผมมาผมพี่ตรงไหนเนี่ยผมอุตส่าห์ให้เกียรติรายการคุณนะเนี่ย
ก็
ไอ้ที่ผมมาเนี่ยเพราะผมไม่มีงานผมถึงมา
เดี๋ยวพี่อายุอานามต่างกันขนาดนี้ทำไม
เยอะมากโอ้ยนี่นี่หกสิบกว่าแล้ว
บ้ายังไม่ถึงแก่เขาประมาณสามปี
อ๋อเป็นเพื่อนรุ่นน้อง
ครับผมเพราะผมนี่นับถือพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับนะฮะ คนนับถือกัน
ใช่
ตอนนี้พี่เท่าไหร่ครับ
สี่สิบหก
ไม่สูงเท่าไหร่ครับพี่ไม่ได้ถามอายุ
ไม่นึกว่าถามอายุอะสิ
อ๋อโทษครับพี่
เฮ้ยร้อนๆนี่ต่อยได้ นี่ไม่มีที่คุยกันแล้วเหรอ
ให้เห็นสถานที่ไง
นี่
ที่ที่ไหนอ่ะ
ที่นี่คือละลุพี่
ละลุหรือละอุ
อย่างนี้ไหมพี่วันนี้คือจริงๆแล้วมีมีเรื่องก็คือว่าผมอ่ะจะชวนพี่มาเที่ยวแล้วผมอยากรู้จักพี่ทั้งคู่แต่
แต่
พี่ต้องสอนให้ผมเป็นตลกให้ได้
ผมผมขอสอนมุกพื้นฐานคุณก่อน
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นมุกลิปซิงค์
โอเค
ที่ไม่ได้นัดแนะอะไรกันเจ้าพ่อฮ่องกงหัวเราะก่อน ทำไมอ่ะ ออกเสียงทำไม
ก็พี่ผมหัว
เราพูด lip sync ไงคุณเข้าใจว่า lip sync อ่ะ
มันยังไงอ่ะ
เขาอยู่ขยิบปากตามแต่ผมพากเออต้องเข้าใจด้วย เอาอะไรมากันหัวดีกว่า แหมไม่ได้เอาอุปกรณ์มาด้วยอุปกรณ์ตลกมันต้องมีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราครับผม
เออเนี่ยนะเดี๋ยวลองลองก่อน
เป็นไงโดนเขาเป็นไง
นะไม่เจ็บแต่ดัง
ผมมีลูกน้อง
ใคร เฮ้ยบ้าเลยวะเนี่ย
เขากล้าเขากล้า
กล้าเออนี่เขายังกล้าเลยคุณต้องกล้าด้วยการ
โอกา
เออ
เป็นตลกมันต้องกล้าโอเค ยังยังยังไม่สบาย
อ้าวโธ่แล้วมันป่วยตอนนี้
ร้อน
อ๋อ
โทษพี่
แบบนี้
เอาละอย่างนี้ดีกว่าพี่
ยังไง
เดี๋ยวผมพาไปที่เราจะเข้าอุทยานแห่งชาติตาพระยา
โอ
อ๋
้
ไปปะ
อไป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 นะ
ไป
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าไปคันนี้
นะ ก็ต้องไปคันนี้แหละ
ต้องไปคันนี้เหรอ
ครับผม เนี่ยพี่อันเนี้ยเราเรียกว่ารถอีแต๊กเลยนะเพราะเป็นรถที่แบบว่าชาวบ้านในชุมชนเนี่ยเขาก็ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นวิถีการใช้ตั้งแต่ในอดีตแล้วแต่วันนี้เราต้องช่วยเขาเราต้องให้การท่องเที่ยวเกิดเขาจะได้มีรายได้เนี่ยเที่ยวละสองร้อยเองถ้าเราไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยเนี่ยเมืองไทยครับ ถึงแล้ว นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่คืออุทยานแห่งชาติตาพระยานะครับคุณผู้ชมครับที่นี่เขาโด่งดังในเรื่องของการส่องสัตว์ตอนกลางคืนเป็นอย่างมากที่อื่นนะพี่ต้องขึ้นหอคอยอ่ะเพื่อดูกระทิง
คอยใครอ่ะ
คอยสัตว์มาให้
ให้ดูอ๋อ
ออกมาอย่างนี้ให้เราดูอย่างนี้แต่ที่เนี่ย
สัตว์ภาษาอังกฤษนี่อะไร
สัตว์ animal
Animal
อ่า animal
เฮ้ยได้หมดเลยเหรอ
โอ้ยภาษาอังกฤษสบาย
อย่างนก
นกนี่ bird
อย่างเสือ
เสือ tiger
สิงโต
lion
โอ้โหแมว
cat
แล้วแมวกับหนู
Tom and Jerry
ผลไม้อะไรไหมผลไม้กล้วย
ผลไม้กล้วย banana
มะละกอ
papaya
มะพร้าว
coconut
มะพร้าวอ่อน
โคยัง coconut
มะพร้าวเผา
coconut ฌาปนกิจ
ไอ้ยี่ไอ้ยี่
ที่นี่อุทยานแห่งชาติฮะเราจะแบบเฮ้ยบ้าเฮ้ย เร็วอะไรเนี่ยเจ้าหน้าที่เขารออยู่เนี่ยบ้าหรือเปล่าจริงๆเลยคุณอ้อเนี่ย
เออ
คืออย่างนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะให้พี่ๆได้มีโอกาสส่องสัตว์ถ้าโชคดีนะเราจะพบกระทิง
อ๋อ
สัตว์ตัวโต
เชียงใหม่
ชัยเมียงเชียไอ้โถนี่ นี่คุณคุณจะดึงไปไหนเนี่ยผมกำลังฟังนี่มันเรามาเที่ยวทีเราต้องรู้ด้วยว่าเรามาทำ
เพราะว่าเราต้องไปทุกจังหวัด
ทุกจังหวัด
สระแก้ว
แซวกะโอ้ยพอแล้ว
พอมั่งไม่พอมั่ง
พังหม้อไม่พังหม้อพอแล้ว ตายแล้ว
เอางี้เดี๋ยวเราไปพบเจ้าหน้าที่แล้วเดี๋ยวเราคุยกันว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ
เออ
สวัสดีครับอันนี้เป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องแนะนำก่อนฮะอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติตาพระยาครับคุณผู้ชมครับก็เป็นแบบ เจ้าหน้าที่ที่จะดูแลเราในค่ำคืนนี้
เออเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นี่หน้าที่ของเราที่ต้องทำทุกวันคืออะไรครับ
ก็ดูแลทรัพยากรธรรมชาติ
รวมๆอ๋อพวกที่จะแอบเข้ามาลักลอบตัดไม้ทำลาย
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
ป่า
เดี๋ยววันนี้เราจะขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยผมมีโอกาสเห็นกระทิงในระยะใกล้ชิดหน่อย
ไป
จริงๆ
มา
จริงๆโกตีเดี๋ยวพี่พาไปดูวันนี้เลย
มามาอะไร อะไรเขาคน
เบื่อไอ้สองคนนี่มาไปดูกันดีกว่า
ไปไปดูกันครับ
ก็มีการนำมาศพมาฝัง ตรงนี้ประมาณสักพันสองพันศพได้
สนับสนุนโดย อีซูซุ ดีแม็ค รุ่นพิเศษ X Series Lifestyle Pick Up ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณ โรงพยาบาลสมิติเวช